ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยในการเขียนเอกสารชี้แจงผู้เข้าร่วมการวิจัย เมื่อน้องๆจะไปเก็บข้อมูลนะคะ ต้องมีการเชิญชวนผู้ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างที่เราสนใจนะคะ ให้เข้ามาร่วมโครงการของเราในกระบวนการขอความยินยอม เราก็จะต้องเขียนเอกสารชี้แจงผู้เข้าร่วมการวิจัย หรือที่เรียกว่า participant information sheet นะคะ พี่พบว่าน้องๆที่ส่งเข้ามาขอการรับรองจริยธรรมการวิจัยนั้น ไม่ได้ตรวจสอบเอกสารชี้แจงนะคะ แล้วก็พบว่ามีความผิดพลาดบ่อยๆ ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน คลิปนี้จะมาแนะนำให้น้องๆตรวจสอบให้ดี ก่อนที่จะไปยื่นกับคณะกรรมการ นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือน้องๆคะภาษาที่ใช้ <coughs> จะต้องเป็นภาษาที่เข้าใจง่าย น้องๆหลายคนนั้น ไปก๊อปปี้นะคะจากโครงร่างมาวาง และมันก็เป็นภาษาที่เข้าใจยาก เป็นภาษาที่ ศัพท์เทคนิคนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆไปตรวจสอบตรงนี้ให้ดีก่อนนะคะว่าภาษานี้คนทั่วไปอ่านเข้าใจไหมนะคะ อย่าว่าแต่คนทั่วไปเลย คณะกรรมการเองอ่านบางครั้งก็ยังงงๆนะคะ เพราะฉะนั้นไปตรวจสอบ เช่นบอกว่าจะหา วัตถุประสงค์มีโครงการวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะศึกษาอำนาจการทำนายของการเกิดสมรรถนะแห่งตนไม่เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อแรกที่น้องๆ เขียนแล้วไม่ระมัดระวังภาษาให้เราต้องทำให้อ่านเข้าใจง่าย ไม่ใช้ศัพท์เทคนิค หรือศัพท์เชิงวิชาการมากนักนะคะ เขาต้องอ่านเข้าใจได้ ข้อที่2ก็คือ เขียนไม่ครบทุกหัวข้อ บางหัวข้อไม่กรอกให้เรียบร้อย และที่สำคัญก็คือ หัวข้อในขั้นตอน ที่เมื่อท่านตัดสินใจแล้วนะคะ จะให้ท่านทำอะไร เราจะทำอะไรกับท่านตรงนี้ค่ะ บางครั้งเขียนไม่ครบ ไม่บอกให้ละเอียดว่า ผู้เข้าร่วมการวิจัยจะต้องทำอะไรบ้าง หรือเราจะทำอะไรกับผู้เข้าร่วมการวิจัยบ้าง คือเขียนค่อนข้างจะหยาบนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่พบบ่อย ข้อที่3คือการใช้สรรพนาม บางครั้งไม่ถูกต้อง หลายครั้งไม่คงที่ ไม่ถูกต้องก็เช่น ถ้าเราจะขอกับเด็กๆนะคะ หรือคนที่อายุน้อย อาจจะเป็นน้อง เป็นเด็ก เป็นนักเรียน หรือเป็นหนู ไม่ใช่ท่าน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือถ้าใช้ หนูทั้งฉบับก็ต้องเป็นหนูตลอดนะคะ ไม่ใช่เป็นหนูบ้าง เป็น เป็นแมวไม่ใช่นะคะไม่ใช่เป็นหนูบ้างหรือเป็นนักเรียนบ้างอย่างนี้เพราะฉะนั้นสรรพนามที่ใช้ตรวจสอบให้ดีนะคะทั้งฉบับให้คงที่ค่ะข้อที่4ค่ะคือตัวอักษรในเอกสารนะคะ ต้องใหญ่เพียงพอที่จะอ่านได้ออกง่ายๆชัดเจนนะคะหลายครั้งที่น้องๆส่งเข้ามาตัวอักษรเล็กนิดเดียวนะคะและก็อ้างว่าแบบฟอร์มตัวอักษรเล็กไงก็ทำตามแบบฟอร์มที่ดาวน์โหลดมาจากคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยอันนั้นไม่ใช่นะคะ เขาจะทำพิมพ์ตัวเล็กหรืออย่างไรก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อเราจะทำเอกสารชี้แจงให้ผู้เข้าร่วมการวิจัยอ่านนะคะหรืออาสาสมัครอ่านนั้นต้องขยายฟอนต์หรือ ขยายขนาดตัวอักษรให้ใหญ่ ให้เพียงพอต่อการอ่านได้อย่างเข้าใจง่ายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงวัยนะคะ ยิ่งทำตัวเล็กก็จะอ่านไม่ออกนี่คือการให้เกียรติ ให้ความเคารพกับ อาสาสมัครนะคะไม่ใช่ว่าพิมพ์ไปเล็กๆนี้แหละแกอ่านได้ไม่ได้ก็ช่างแกอย่างนี้ไม่ใช่นะคะนั้นไปตรวจสอบให้ดีค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวเอนตัวเอียงตัวอะไรหรือเป็นฟอนต์ที่ตลกหรือไม่สวยงามก็ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นไปตรวจสอบตรงนี้ ข้อที่5ค่ะเป็นข้อผิดพลาดข้อสุดท้ายที่พบบ่อยก็คือว่าน้องๆบางคนส่งเอกสารชี้แจงผู้เข้าร่วมการวิจัย มาตามวิธีเก็บข้อมูลหรือมาตามเครื่องมืออย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะเราต้องส่งเอกสารชี้แจงตามคนนะคะตามคน เช่นกลุ่มตัวอย่างของเรามี ครูมีนักเรียนมีผู้ปกครองนะคะ ฉบับที่จะทำกับครูนะคะ ก็ฉบับหนึ่งทำกับนักเรียนก็ฉบับหนึ่งทำกับผู้ปกครองก็ฉบับหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สมมุติว่าครูนั้นถูกเก็บข้อมูลด้วย2วิธีคือสัมภาษณ์และสนทนากลุ่ม เราก็ไม่ต้องไปแยกนะคะว่าครูจะได้2ฉบับคือฉบับหนึ่งสัมภาษณ์อีกฉบับหนึ่งสนทนากลุ่มไม่ใช่นะคะฉบับเดียวสำหรับคุณครูค่ะนะคะฉบับเดียวสำหรับคุณครู และบอกว่าเมื่อท่านตัดสินใจเข้าร่วมโครงการวิจัยแล้ว เราจะขอเข้าไปสัมภาษณ์ท่านนะคะโดยมีคำถามสัมภาษณ์ประมาณ5ข้อใช้เวลาประมาณ45นาที และหลังจากนั้น2วันถัดไปเราจะขอเชิญท่านเข้าสนทนากลุ่มแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นน้องๆ <coughs> อย่าแยกมาตามวิธีเก็บข้อมูลหรือแยกตามเครื่องมือนะคะแยกตามคนค่ะ นี่คือ5ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยในการส่งเอกสารชี้แจงผู้เข้าร่วมการวิจัยที่ส่งมาให้กับคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยพิจารณาน้องๆไปตรวจสอบให้ดี น้องจะได้ไม่เสียเวลาในการแก้กลับไปกลับมาทำให้น้องนั้นได้รับอนุมัติโครงการอย่างรวดเร็วสวัสดีค่ะ